ครับวันนี้เราจะพามาเทสเหยื่อครับนี่เหยื่อเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยอยู่ตรงนี้ ครับกบไม้เนาะกบไม้ไอ้นี่ทำเองครับ ลองมาเทสดูเนาะ ว่ามันจะกระโดดดีสักแค่ไหนครับ อันนี้เป็น คลองเก่าครับคลองเก่า ก็ ประสบความสำเร็จครับกระโดดดี แต่ยังไม่ได้ใส่พู่ครับยังไม่ได้ใส่พู่ยังไม่ได้ใส่ตะกั่วเพิ่มนะครับ ปกติจะใส่ตะกั่วตรงนี้ตรงตะขอครับ แล้วก็เพิ่มพู่ตรงข้างหลังโอเคครับเทสเหยื่อตัวนี้ใช้ได้ครับผมไว้เจอกันใหม่ตัวหน้าครับ